หลังสิ้นรัชกาลของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระยาเลอไทย ในฐานะพระราชโอรสทรงขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งอาณาจักรสุโขทัยในราชวงศ์พระร่วง ต้องยอมรับว่าช่วงผลัดเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินนี้ อาณาจักรสุโขทัยเริ่มประสบปัญหาความอ่อนแอ หัวเมืองต่างๆ ที่เคยยอมรับอำนาจกันเริ่มแข็งข้อ มีการแยกเป็นอิสระทำให้มีการสูญเสียดินแดนบางส่วน ตอกย้ำด้วยข้อมูลจากเอกสารจีนหยวนสื่อ ปีพุทธศักราช 1842 ระบุว่ากษัตริย์พระองค์ใหม่ของเซียน สุโขทัย ซึ่งน่าจะหมายถึงพระยาเลอไทย ได้ส่งราชทูตไปสานต่อความสัมพันธ์อันดีกับจีน พร้อมขอพระราชทานเครื่องยศสำหรับกษัตริย์ เสมอเหมือนกับที่ราชสำนักจีนเคยให้กับพระราชบิดา ไม่ว่าจะเป็นอานม้า บังเหียนม้า ม้าขาว และเสื้อด้ายกรองทอง ซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าพ่อขุนรามคำแหงมีพระราชอำนาจสูงส่งเป็นที่ยอมรับขนาดไหน อย่างไรก็ตาม ราชสำนักจีนได้กล่าวอ้างว่า ถ้าพระราชทานอานม้าแก่เซียน ซึ่งเป็นอาณาจักรเล็กๆแล้ว เกรงว่าเซินตูสินทุ ซึ่งเป็นอาณาจักรใหญ่จะติฉินนินทาได้ นั่นเป็นเหตุผลให้ราชสำนักจีน มอบเพียงเสื้อด้ายกรองทอง หาพระราชทานม้าแก่พระยาเลอไทยไม่